มีกิเลสฝืนใจไม่ตามใจตัวเองข้าพเจ้าเคยกราบเรียนถามการปฏิบัติกับท่านพระครูในการนั่ง3 ชั่วโมง ขาหายตัวหายปวดหายและได้ปรับการปฏิบัติให้รู้ตัวอยู่เรื่อยๆตามที่ท่านพระครูเทศสอน ข้าพเจ้ายังสงสัยว่าการปฏิบัติของข้าพเจ้าเป็นการเข้าฌานไหม ถ้าคุณเข้าฌานคุณจะรู้ เหมือนหยุดเวลา คุณจะไม่รู้คุณจะเวิงว้าง นะครับเพราะสมาธิมันนำ คุณหลังส่วนใหญ่คุณจำไว้เลยหลังจากที่คุณจะเข้าฌาน คุณจะผ่านปิติสุขก่อน พอปิติสุขแล้วคุณนั่งต่อไปแล้วมันจะวูบเหมือนตกที่สูงเข้าภวังค์นะแต่ยังเงียบ นิ่งไปเลยเหมือนกับ หยุดเวลา นะครับเหมือนหยุดเวลา พอสักพักหนึ่งเดี๋ยวพอฟื้นปั๊บมันตามอำนาจกำลังของสมาธิของคุณเดี๋ยวมันจะคลายเอง นะครับแล้วแต่คุณฝึกมาคุณเพ่งดังนั้นพวกฤาษีพวกเข้าฌานนี่ต้องอยู่ในป่าลึกๆเรื่อยๆแล้วก็เข้าเพ่งเพื่อไม่ให้มีคนมากวน เพิ่มกำลังสมาธิให้มันอยู่ในฌานได้นานๆ นะครับอันนี้คุณจะติดสมาธิ แล้วคุณจะเบื่อคนหงุดหงิดง่าย นะครับเบื่อง่ายเบื่ออะไรพวกนี้ อย่างอะไรเนี่ยใครฟัง อะไร มหาเจเวสสันดรชาดก นะเวสสันดรออกจากเมืองถูกขับออกจากเมืองแล้วมาอยู่ป่าปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วนางมัทรีกับลูก2 คนมาด้วย นะครับเทวดาต้อง มา สร้างต้นมักกะลีผลให้เพราะว่าเทวดาเนี่ยเห็นนางมัทรีไม่ได้เดี๋ยวก็ทำลาย เทวดายังไม่หมด การเสพกามเพียงแต่ว่าคุณถอยคุณหนีตลอดนะครับ พอเห็นปั๊บมันกระตุ้นทันที ดังนั้นเขาต้องมาเห็นคนยิ่งเป็นผู้หญิงเดินไม่ได้เลย นะครับ แล้วแต่ว่าใคร ปรากฏว่าสร้างมักกะลีผลให้ก็เป็นผู้หญิง หลวงพ่อก็เคยไปศรีลังกามาก็เคยเห็นแต่มันแห้งเหี่ยวแล้วเหลือนิดเดียว เป็นหน้าตาเป็นแล้วมีแขนมีขาครบหน้าตาครบแต่เหี่ยว นะครับก็เคยถ่ายรูปเก่าๆมี เนี่ยนี่ก็ต้องฝึกสมาธิเพราะมันไม่ได้สติมันเบิงวางมันเบิงไปเรื่อยๆเพิ่งเทศไปเมื่อ2 วันก่อนนะครับ คุณไปฟังเทปย้อนหลังได้เลย นะครับ ยังไม่อยากเข้าฌานนะครับ คุณจะต้องรู้ว่าคุณมันหายไปเลย ไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่มีเวทนาเลยเพราะคุณไม่มีกาย นะครับไม่มีกายเลยมันร่างกายมันไม่คิดถึงไม่ปวดไม่อะไรเลยหายไปเลยนะครับ3 ชั่วโมงขาหายปวดปวดเมื่อยก็ธรรมดาเนี่ยมีสิทธิ์ครับ คุณที่อยู่ว่าคุณตกจากที่สูงวูบแล้วหายมานิ่งเงียบ เสียงเสริงก็ไม่มีทวารหกปิดหมดไม่ได้รับ ไม่ได้เหมือนอย่างเราเนี่ย นะครับสมัยก่อนก็จะสอนแบบนี้ นะครับ ครูน้อยลงยังสงสัยว่าการไม่เข้าฌานเนื่องจากว่าวัดอัมพวันไม่ได้สอนเรื่องฌานแต่ข้าพเจ้าไม่เคยฝึกเรียนที่ใดมาก่อนจึงไม่รู้ว่ามันคือการเข้าฌาน รู้แต่ว่านั่ง สงบไม่ปวดไม่ขยับกราบขอแนะนำพระครูช่วยนี้ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่พอสมาธิกับสติมันสมดุลกันแล้ว คือคุณไม่ฟุ้งซ่าน จิตอาศัยกายเกิด ถ้าจิตฟุ้งซ่านกายก็มีเวทนา หลักมันแค่นี้แต่พอจิตไม่ฟุ้งซ่านคุณก็นิ่ง นะครับจิตมันก็ไม่ต้องไปจี้กับกาย เหมือนมิโยมเมื่อกี้ที่ผ่าตัดอะไรนั่นแหละ ผ่าตัดเข่าผ่าตัดอะไรเนี่ย ที่คุณพองหนออยู่ คุณกำหนดอยู่เนี่ย นะคุณยังไม่ได้เข้าฌาน แต่การที่คุณกำหนดจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านมันก็จะช่วยให้กาย ไม่ทุรนทุราย นะครับจิตอาศัยกายเกิดถ้าไม่มีกายทำไมก่อนเขาก็มองเข้าฌานเพราะว่าไม่ต้องเอากาย นะครับจิตมันจะได้สงบ แต่ถ้าปัจจุบันนี้เป็นวิปัสสนาคือ คุณจะไม่มีปัญญาหลุดพ้น ถ้าคุณเล่นสมาธิเพราะคุณไม่มีทั้งกุศลอกุศลให้เปรียบเทียบ นะครับ บอกได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวอย่าไปตีกับสำนักอื่นเขา ลูกศิษย์สำนักอื่นแอบมานี่เยอะนะครับ ไม่รู้กลับไปฟ้องอาจารย์เปล่า นะครับ ขยับยังไม่รู้ว่าเข้าฌานไม่เคยนะสามการปฏิบัติรอบบ่ายที่ผ่านมามีคำหนึ่งผุดขึ้นมาว่ารู้ลมรู้ลมรู้ตายรู้นิพพาน ซึ่งข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจนักแต่จะปฏิบัติสร้างความเพียรไปเรื่อยไอ้พวกแวบขึ้นมาเนี่ยคุณก็ รู้ว่าใช่ว่าใช่บาแปลกหาม วันนี้มันยังสภาวะมันยังไม่เข้ากับสภาวะ มันยังแปลไม่ออก ถ้าอาตมาไม่เจอความนิ่งกับความสงบจะแปลคำนี้ไม่ออกเลย อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด แปลไม่ออกเลยก็มันคิดตลอดมันจะระวังตรงไหน แต่พอคุณได้สติได้สมาธิแล้วนิ่งแบบ มันทวารหกมัน ก็มีแผ่วๆอ่ะมันไม่ได้กวนมา เราก็แยกตอนฟุ้งกับตอนสงบตอนนิ่งสงบได้ออกอ๋ออยู่คนเดียวให้ระวังความคิด เพราะตอนฟุ้งเนี่ยมันอะไรมันก็ เป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นความคิดที่มันจะผลักให้เราไปเกิดการกระทำเนี่ยมีสูงมาก เขาถึงบอกให้ระวังความคิด นะครับ คำพวกนี้เก็บไว้ดูไว้ใช้ว่าอย่าไปสงสัยจน ทำกรรมฐานต่อไม่ได้ <laughs> เท่านั้นเองนะครับ สร้างความเพียรไปเรื่อยครูบาอาจารย์มาสอน เกิดปัญญาโมทนาด้วย คุณมีของเก่าอยู่แล้วปฏิบัติไปเรื่อยๆมันก็มีของเก่าสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นประสบการณ์ทางการปฏิบัติ คุณไม่เสียเปล่าคุณไม่ขาดทุนทั้งมันดีทั้งไม่ดีคุณมีประสบการณ์ ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจคุณต้องนิ่งแล้วอย่าไปเอาตามอารมณ์เท่านั้นเอง กราบนมัสการพระครู